สวัสดีครับ ได้มาเองครับ นี่ของเก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่ของเก่าแล้วครับ ของใหม่เลย เป็นกล้องถ่ายวิดีโอ เอ้ย ถ่ายภาพนิ่งของญี่ปุ่นนะครับ มีมาทั้งกล่องเลยนะ เป็นกล้อง ยี่ห้อ โอลิมปัสครับ แล้วก็ใช้เลนส์ไลกาด้วยนะฮะ ได้มาสภาพนี้เลยนะฮะ ที่มารีวิวเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับ ขายครับ <laughs> ตอนนี้เริ่มไม่มีจะกินแล้วครับ <laughs> สภาพดีมากเลย นี่ดู จอแบบคลิก ภายนอกภายในคลิกอุปกรณ์ครบครับ แล้วก็มีที่ชาร์จมาให้ด้วย ก็ สภาพ เยี่ยมเลยอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูครับ อาชามีเลนส์ซูมด้วย เลนส์ซูมก็ซูมได้นะถ่ายให้ดูนะ ถ่ายอะไรเดียวถ่ายดู มาใช้ได้ด้วยครับ ดูดิ สภาพเยี่ยมมากเลยอะเหมาะกับคนที่สะสมหรือว่า เอาไปใช้งานก็ได้นะ มันมีโหมดถ่ายวิดีโอก็ได้ด้วยเนี่ยนะ ถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรพวกเนี้ย คือไม่ได้ใช้เลยอะฮะ แบบอยู่ในกล่องมา ดูว่ามีใช้ memory แบบไหน นี่มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ยังดีเลยอ่ะ มีการ์ด เป็นการ์ดรุ่น โบราณหน่อยนะครับ แต่ก็มีความจุประมาณ 512 เมกะพิกเซลเอ้ยเมกอะไรวะ เออ นั่นแหละ ก็สนใจก็ทักมาได้นะครับ ขาย 1,000 บาท นะฮะเพราะผมจับมาก็หลายร้อยฮะ ตัวนี้ฮะ <laughs> ก็อุดหนุนกันหน่อยครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีครับ ก็เลยต้องขายของกินแล้วฮะมีแท่นชาร์จอีก แท่นชาร์จนี่ก็เสียบไฟบ้านได้เลย สภาพใหม่มากเลย เสียดายเหมือนกันน่ะ แต่ไม่รู้ครับ ตอนนี้ไม่มีเงินก็ ใครอยากได้ก็เอาไปครับ พร้อมกล่องอ้อ มีคู่มืออีก คู่มือก็เป็นภาษา ญี่ปุ่นภาษาอังกฤษผสมกันนะครับ นี่ครับ ในกล่องแบบ ชนิดว่าเจ๋งเลยอะ เลนส์ไลกาเนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ที่สุดยอดที่สุดนะฮะของกล้อง โอลิมปัสเขาไปทำ โอเค ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับ คอมเมนต์มา ลดได้ก็ลด ลดไม่ได้ก็ไม่ลด <laughs> โอเค แล้วไปเจอกัน ฝากกดติดตามช่องอเนกประสงค์ด้วยครับ เพราะอเนกประสงค์เนี่ยจะลงมั่วไปหมดแหละ แล้วไปดูกัน bye bye see you.